พวกเราคือแก๊งพืชผักผลไม้แมนเดี๋ยว เออเพื่อนนั่นมันกล่องอะไรนะ ใช่ใช่มันคือกล่องอะไรหรอ เจมันคือกล่องอะไรอ่ะ โอ้โห พวกนายนี่หายไปหมดเลยนะ มันก็แค่กล่องของเล่นน่ะ อืม เดี๋ยวฉันมุดให้ดูนะ นี่โอ้มันมุดไม่ได้เหรอเนี่ย เดี๋ยวมุดหน่อยสิ เอามุดได้ โอ้ โอ้ไม่ ทุกคนหนี ฮะ ไปละ เออจะไปดีกว่า ฉันไปกับนรก่อนอ่ะ มันมีอะไรเหรอเนี่ยทุกคนถึงหนีกันเนี่ยฮะ เออนี่มันตุ๊กตาน้อยน่ารักนี่ ตุ๊กตาน้อยพ่อรักพ่อมึงดิ เฮ้ยฉันจะมาแอบในร้านขายของเล่นนี่แหละ โอ้โหย ที่ของเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ฉันจะแอบแอบแล้วทำไงดีเธอจะต้องแอบ เอ่อเนี่ย sit sit down sit down นั่งสินั่งนั่งโอ้ย เดี๋ยวเราบักเปิ้ล ฮะเดี๋ยวนี่มันแอปเปิลนี่นะหรือว่าบักเปิ้ล อ่าบักแตงโมขึ้นมาหน่อยโอเค อ่าใช้พลังจิต ฟิงฟิงโอเคตอนนี้ฉันอยู่กับนายแล้ว แล้วฉันจะมาซ่อนในผักผลไม้พวกนี้ เพราะมันมีแอปเปิลอยู่แล้วนี่คือที่ใส่แอปเปิลแน่นอนฉันรับประกันได้ นายมั่นใจนะใช่ฉันมั่นใจ นี่ว่ามันจะไม่หานายเจอ อ๋อเอออันนั้นอันนั้นไม่รับประกันนะ อืมจะต้องเงียบๆใช่ไหมอ๋อใช่เดี๋ยวแล้วบักแล้วบักส้มอะไรบักฟักทองอ่ะอ๋อกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ฉันเตรียมพร้อมสำหรับกับดักระเบิดที่ฉันทำเลยนี่ว่ะเพื่อล่อไอ้เจ้ากล่องปีศาจนั่นมา มันอยู่นี่หรือเปล่า ได้กิน พืชผักผลไม้แถวนี้ เออมันอยู่เปล่าวะไหนลองแอบมองเธอดิโอ้มันอยู่มันอยู่ โอ้ยเออ เออ ขอไล่เส้นหน่อยครับโอ้นี่ไงโอ้โหพืชผักผลไม้กินเลยโอ้โห กินหน่อยนะเดี๋ยวจะพืชผักผลไม้ งอมงอมงอมโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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 โอ้ยบัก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  โอ้ย โอ้ยฉันพังเลย โอ้ โอ้ยเหมือนฉันจะรอดนะ ใช่ไหม ติงตังตังตังตะระตะตังตังตะตัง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  เห็นไหมฉันรอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮ่าฮ่าคราวนี้มันเจาะเข้ามาไม่ได้แน่นอนเลยหนักกว่าเดิม แล้วก็ระเบิดด้วย นี่ มันเจาะเข้ามาไม่ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แหวฮ่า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  เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันมาแล้วเหรอ โอ้เออนี่มันกับดักระเบิดนี่ ไปไกลๆ ไอ้นี่ก็นี่ไปไกลๆข้าวหลามโอ้ยหิวเหลือเกิน หิวเหลือเกินอยากกินพืชผักสวนครัว เฮ้ยเอ ตี ใจหิวเหลือเกิน เฮ้ย หิวเหลือเกิน โอ้ไม่นะมันเริ่มพังเข้ามาได้แล้ว หิวเหลือเกิน หิวเหลือเกิน คือในกล่องไม่มีอะไรฉันกินมั่งเลยเหรอวะ เอ้ย หิว หิวโว้ย เฮ้ยเจอแล้ว พืชผักสวนครัวแสนอร่อย ฉันจะฆ่าแก และเอาแกไปทำเป็นผักสวนครัวของอ้อเฮ้ยเอ้ยขอบคุณนะกองอ้อยเจ็บหัวเว้ย เฮ้ยพืชผักสวนครัว เออน้ำส้มข้าวตอกโอ้โหโอ้ยโอ้ยขี้ขี้เข้าปาก โอ้ย โอ้ยเจ็บตา ฉันตาบอดแล้วเนี่ยพืชผักสวนครัวอยู่ไหน หิวเหลือเกิน ต้องการพืชผักสวนครัว สรุปคืออะไรกันแน่เนี่ยวะ นี่แหละวะ